มติการประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกน.ครั้งที่ 7/2568 วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 กำหนดแนวทางให้โรงงานน้ำตาลเริ่มเปิดหีบอ้อยปี 2568/69 แบ่งเป็น 4 กลุ่ม เริ่มหีบอ้อยได้ภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันที่กำหนด หากมีเหตุจำเป็นประสงค์เปิดหีบช้าหรือก่อนกำหนด ต้องทำหนังสือให้สน.ทราบล่วงหน้า เพื่อเสนอกน.พิจารณาเห็นชอบต่อไปนั่นเองครับสำหรับกลุ่มที่ 1 นั้นที่มีอ้อยไฟไหม้ปี 2567/68 ต่ำกว่า 5% นั้น จะให้เริ่มเปิดหีบอ้อยก่อนได้ตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2568 ก็คือน้ำตาลราชบุรี น้ำตาลเมืองกาญ ราชบุรี 2 น้ำตาลทรายกำแพงเพชร ทิพย์กำแพงเพชร ไทยเอกรัฐ บุรีรัมย์ เกษตรสมบูรณ์มิตรผล ปราณบุรี ทิพย์สุโขทัยนั่นเองครับ มาดูกลุ่มที่ 2 ที่มีอ้อยไฟไหม้ปี 67/68 ระหว่าง 5.01% ถึง 15% ให้เริ่มเปิดหีบอ้อยได้ตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม 2568 ก็มีมิตรเกษตรกาญจนบุรี ไทยกาญจนบุรี นิวกรุงไทยบ่อพลอย ท่ามะกานครเพชร รวมเกษตรกรภูเขียว พิษณุโลกตะวันออก วังสมบูรณ์ สุรินทร์รวมเกษตรภูหลวง ประจวบอุตสาหกรรมสหการคอนบุรี อุตสาหกรรมโคราชมหาวังวังขนาย วังสะพุงขอนแก่น 2 มิตรผลอำนาจเจริญนั่นเองครับ มาดูกลุ่มที่ 3 ก็จะมีอ้อยไฟที่มากขึ้นมาหน่อยปี 2567/68 ระหว่าง 15.01% ถึง 25% ก็ให้เริ่มเปิดหีบอ้อยได้ตั้งแต่ 8 ธันวาคม 2568 ไทยอุตสาหกรรม ไทยเพิ่มพูน เฮกซ่าบ้านโป่ง อูทอง ระยอง รวมเกษตรกรภูเวียง เกษตรผลเริ่มอุดม ระยอง 2 ชัยภูมิ สระบุรี สีคิ้ว คอนบุรี 2 อ่างเวียน แก้งสนามนาง เพชรบูรณ์ตะวันออก วัฒนานคร เอราวัณ ไทยรุ่งเรือง ศรีเทพ มิตรผลด่านช้าง สิงห์บุรี เกษตรกรไทยหนองโพ รวมผล นิวกว้างสุนหลี ขอนแก่นน้ำพอง ไทยอุดรสะเรืองสะโบด อุตสาหกรรมน้ำตาลอีสาน มิตรกาฬสินธุ์ มิตรเกษตร อุทัยธานี ไทยรุ่งเรืองบ้านไร่ ไทยรุ่งเรืองสกลนคร มาดูกลุ่มที่ 4 กันบ้างที่มีอ้อย มีไฟไหม้สูงมากนั่นก็คือของปี 2567/68 มากกว่า 25% ให้เริ่มเปิดหีบอ้อยตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม 2569 ก็คือเดือนหน้านั่นเองครับ ปีหน้านั่นเองครับ สำหรับที่นี่ก็มีสุพรรณบุรี ท่าหลวง TN หมายเหตุกำหนดการวันเปิดหีบอ้อยของแต่ละโรงงานนั้นจะมีการแจ้งล่วงหน้า พี่น้องชาวไร่อ้อยสามารถติดต่อขอรายละเอียดได้จากโรงงานน้ำตาลที่เป็นคู่สัญญาส่งอ้อยให้โดยตรงนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ก็จะเป็นการจ่ายเงินของเงินอ้อยขั้นสุดท้ายของพิมายนั่นเองครับ สระเรืองพิมาย ซึ่งก็เป็นเขต 9 นั่นเองครับ ผมก็เอามาให้พี่น้องได้รับชมกันในตอนท้ายนี้ หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจนะว่าวันช่วงนี้ก็คืออ้อยขั้นสุดท้ายนั้น แต่ละโรงงานก็จะเริ่มทยอยกันจ่ายนั่นเองครับ นี่ก็เป็นอันดับต้นๆ แรกๆ ที่จะจ่ายกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ เขต 9 ได้ไม่มากนะครับ ก็ประมาณ 3 บาทบวกนิดๆ เท่านั้นเองครับ หวังว่าพี่น้องคงจะพอกินพอใช้จ่ายนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ